แล้วมีอาการปวดตรงไหนไหมคะขาปวดเจ็บไหม
มันเหมือนเหมือนชาตรงนี้ไม่แน่ใจ
ชาใช่ไหม
น่าจะชนตรงเบาะเขาแต่ว่าเจเรสซิเดนต์ก็บอกเขาอยู่ว่าตรงเนี้ยเข้าได้ก็เลยไปมันจะมีทางเข้าก็บอกเขาแล้วทีเนี้ยเหมือนเราบอกเขาเขาบอกมันเหมือนมีทางเข้าข้างหน้าเออเราก็เข้าใจว่าเขาดู
อ่า อ่า
จี พี เอส มันก็มีทางเข้าแต่เราอ่ะบอกเขาว่าไปโลตัสอ่าตอนแรกโลตัสศรีนครินทร์ไม่ได้บอกเจาะจงว่าอ่าโรงแรม
อ่า
นั่นแหละก็เลยเขาก็จะไปเข้าโน่นเหมือนเขาไม่รู้ไม่แน่ใจเห็นโผล่อีกทีก็คือเห็นตูดรถคันนี้แล้ว
เขาวูบหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะคือโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่ว่าเลยเลยทางด่วนนี้มาก่อนถึงทางด่วนก็ยังคุยกับเขาอยู่ยังพูดกับเขาอยู่เพราะเขาดู
อืม
จี พี เอส เข้าใจว่าเขาก็คงรู้ว่าทางเข้า
อืม
เราไม่รู้ว่าเออ คือตอนแรกไม่ได้เจาะจงพูดง่ายๆอ่ะเออเขาก็ดู
ไม่
จี พี เอส เขาอะนะ
อืม
เราก็บอกว่าเนี่ยเรามันเข้าตรงนี้ได้เราจะพักโรงแรมนี้
อืมก็คือตอนมาถึงตอนมาถึงที่เกิดเหตุเราก็ไม่เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เข้าเร็วมาก ใช่
คือเราก้มหน้าอยู่
เรากำลังคุยโทรศัพท์อย่างเงี้ย
อื
ก็คือบอกเขาแล้วเราเห็นมันเร็วเราก็เลยไม่อยากจะดูเพราะว่า
ม อืม
เป็นคนที่นั่งข้างหลังแล้วเมารถ
อืมแล้วพอตอนเกิดเหตุนี่เราตกใจไหมมันเหวี่ยงหรือมันอะไรไหมรถ
เห็นแต่วืบแล้วก็ไอ้ไอ้ตรงนี้ก็คือไปพิงตรงที่เบาะเขาแล้ว
อืมก็คือเราเรามีอาการบาดเจ็บตรงไหล่ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจตอนนี้มันเริ่มมึนๆมาแล้ว
ไป คือตัวเราไปถูกถูกเบาะข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะเบาะตรงที่เขาเป็นเบาะคนขับค่ะมันก็ เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะตอนเนี้ยไปติด
อื ม
เหตุการณ์มันเป็นยังไงอะครับ
ผมมาเรื่อยๆผู้โดยสารบอกเข้าซ้ายโลตัสตอนนี้ตอนนี้ผมวูบ
อ่า วูบ
วูบ
จังหวะที่เขาบอกว่าให้เราเข้าซ้ายจะจะไปโลตัสเราวูบอ่าครับ
ผมวูบก็เลย ผมรู้อีกทีก็รถชนแล้ว
อืมแล้วป่ามาจากไหนนะครับ
ผมยูเทิร์นอ่าผมมาจากด้านโน้นถนนศรีนครินทร์ยูเทิร์นกลับมา
อ่าครับ
แล้วก็เขาบอกเข้าซ้ายเลยพี่ผมก็เลยเข้าซ้ายตอนนี้ผมวูบวูบก็เลย
อ่า วูบ
ลืมตาขึ้นมาก็
ชนกันแล้ว
ชนแล้ว
แล้วปกติเราพักผ่อนเพียงพอไหมครับ
พักผ่อนปกติครับ
อืมเห็นบอกว่า เลิกใบกระท่อมมา
ใช่ผมเลิกใบกระท่อมมาสองสามวันแล้วไม่ไม่กิน
มัน มันมีมันมีผลด้วยเหรอครับ
น่าจะมีผลครับ
อ๋อก็คือ ที่เราวูบเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเราเลิกใบกระท่อม
ใช่
อืม
ไม่กินใบกระท่อม
แล้วที่เราไม่กินมาสองสามวันอ่ะมันมีมันมีอาการง่วงงง่วงนอนป่ะครับ
ง่วงเป็นบางครั้ง
อืมตอนที่เราไม่ได้กินใช่ไหม
ใช่
อืม
ตอนที่เราไม่ได้กิน